เธอไม่รับไม่รู้อะไรไม่เคยใจบ้างเลยเหรอ เธอไม่รู้ไม่ชี้อะไรไม่เคยแปลกใจบ้างเลยเหรอ ใครมาคอยใส่ใจเธอทุกวัน ใครคอยเอาแต่ใจเธอทั้งวัน เจอที่ไรก็ชวนคุยมีอะไรให้คุยกันทั้งวัน เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรว่าใครห่วงใยบ้างเลย
มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับบังแอนแอนแอนมาซี่ แอนแอนแล้วก็มาเจอกับประธานบิวนะครับ
ครับ ทำมากเลย
วันนี้เรามาเจอกันที่
Blue Tara cafe
บลูเทเรส
บลูทารา
เอาบลูทารา
บลูทาราคาเฟ่
บลูทาราคาเฟ่
อ่าคาเฟ่ใกล้ๆป่ายาง
เปิดใหม่
เปิดใหม่ครับ
ที่ไหนเปิดใหม่นี่เราไปที่นั่นใช่ไหมประธาน
ต้องไปทุกที่ที่เปิดใหม่ครับอ่า
เราประเภททำทัวร์ประธาน
ใช่มีมากมีน้อยก็ต้องไป
คือถ้าเพื่อนเช็คอินแล้วเราไม่ได้ไปนี่ถือว่าพลาดใช่ไหมประธาน
ใช่เราต้องไปซ้ำครับซ้ำแล้วก็ซ้ำ
ไป
ถ้าไม่ซ้ำไม่ตาย
ชมบรรยากาศ ไปชมบรรยากาศดีกว่าประธาน ตรงนี้พื้นที่สักประมาณกี่ไร่ครับประธาน
สามสี่ไร่ครับ
ประมาณสามร้อยไร่ได้นะครับ ก็ถือว่าสวยมากนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นคือเป็นห้วยเป็นลำธารนะครับ ก็ภายในบริเวณ ก็จะเป็นที่พักที่เช็คอินที่ถ่ายรูปนะครับ
เออเออเออ เออ เสียงโนรานังบ้านเราเงียบเหงาและเกินวังงีคนดีน้องไปอยู่ไหน เหลือทุ่งนาสนายาเดียวได้ต่อได้น้องมีลบบ้านเที่ยวงานบ้านเราปีนี้ น้องมาเลืมโลกต่อพักนอโลกเนียงลืมเสียงโนราพี่มายืนคอยท่าเวลาทุกวัน จนวันมองมิงเสียงชิงและกะเตียง
ซึ่งในส่วนนี้ก็ สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการนั่งพักผ่อนชิลๆถ่ายรูป นะครับ เนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ Blue Tara คือดีมากแนะนำเลย คาเฟ่เปิดใหม่ อยู่ตรงทางไปคลองม่วงนะครับ ติดกับบ้านต้นไม้ พื้นที่ก็กว้างขวาง แล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะครับ นั่งสบายมาก นี่นะครับสำหรับใครที่แบบอยากมาเล่นน้ำด้วย แล้วก็มีเค้กมีน้ำให้ทานนะครับ ที่นี่ได้เลยรับรอง สุดยอดฟิน
หากโลกนี้ไม่มีเราเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามได้เป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเราใหญ่ไม่คลาย อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง